รู้จักกันใช่ไหมคะผ้าห่มเขียวต้านภัยหนาวของไทยเบฟและรู้หรือไม่คะว่าผ้าห่มเขียวที่ไทยเบฟเขาเอาไปแจกเนี่ยทำมาจากขวดพลาสติกด้วยนะ ผ้าห่มเขียวที่นำไปแจกให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ห่างไกลอยู่ภายใต้โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งหากนับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็โอ้โหเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะและตอนนี้เขาก็กำลังก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วแม้ว่าในปัจจุบันนะคะไม่ว่าคนกรุงหรือว่าต่างจังหวัดเองก็ยังได้สัมผัสอากาศหนาวเพียงไม่นานเท่านั้นซึ่งมันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศตรงนี้เองค่ะปลาเข้าใจดีนะคะว่าอากาศหนาวเนี่ยเราอยากจะให้มันอยู่นานกว่านี้สักหน่อยเพราะว่าเสื้อกันหนาวในตู้เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยแต่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะเมื่อถึงหน้าหนาวยังมีอีกหลายพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทยที่เขาประสบกับภัยหนาวอยู่เลยทำให้โครงการนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะและผ้าห่มเขียวยังคงออกโรงสร้างความอบอุ่นให้กับผู้ประสบภัยเรื่อยมา ด้วยกระแสของความยั่งยืนและอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการส่งต่อความอบอุ่น ไทยเบฟเลยจัดทำโครงการเก็บกลับรีไซเคิลซึ่งก็คือการนำขวดพลาสติกบรรจุภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มที่ทำจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลจากการรวบรวมมาจากทั่วประเทศเพื่อมาทำเป็นผ้าห่มเขียวโดยผ้าห่มเขียวหนึ่งผืนจะใช้ขวดเปล่าทั้งหมด สามสิบแปด ขวด ซึ่งขวดที่นำไปใช้เนี่ยก็ได้มาจากการรับคืนจากลูกค้าอย่างเราๆเองนี่แหละค่ะ ซึ่งการนำขวดกลับคืนเข้าสู่ระบบเนี่ยไทยเบฟสามารถเก็บขวดพลาสติกกลับมาได้ เจ็ดจุดหก ล้านขวดต่อปี และ สี่ ปีก็สามารถเก็บกลับมาได้ถึง สามสิบจุดสี่ ล้านขวด ทำให้เราได้ผ้าห่มถึง แปดแสน ผืน ซึ่งจำนวนเหล่านี้ก็คือปริมาณขวดที่เราเอาออกมาได้จากสิ่งแวดล้อมนั่นเอง และตอนนี้ค่ะเรากำลังมีงานใหญ่ที่ชื่อว่า SX Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าไทยเบฟเนี่ยเขาได้เปิดบูธแล้วก็เปิดรับขวดจากเราเพื่อนำไปทำเป็นผ้าห่มด้วย ซึ่งถ้าหากบ้านใครมีขวดเยอะๆ หรือว่าสะสมขวดพลาสติกไว้เนี่ยปลาแนะนำเลยนะคะว่าให้นำไปส่งกับทางไทยเบฟที่งานนี้โดยตรงจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่านอกจากเราจะได้ช่วยกันรักโลกแล้ว ยังเป็นการสะสมแต้มเพื่อรับของรางวัลอีกด้วย ภายในงานค่ะเขาจะมีให้โหลดแอปพลิเคชันของ SX สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีกิจกรรมให้เราได้เลือกสะสมแต้มกันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินก็รับไปเลย สิบ แต้ม การนำบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ไปทิ้งลงตู้อัตโนมัติที่ทางงานจัดไว้ให้ เช่น ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็รับไปเลย ยี่สิบ คะแนน ทิ้งชุดชั้นในไม่ใช้แล้ว ยี่สิบ คะแนน บริจาคกับเบต้ายัง หกสิบ คะแนนสำหรับผู้ชมรายการ Keep the World ค่ะ หากนำขวดไปบริจาคกับทางไทยเบฟ สามสิบแปด ขวด และสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อลงทะเบียนกับทาง Nation Group ก็รับไปเลยทันทีค่ะ สามสิบ point แต่อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าโหลดแอปพลิเคชันของ เอส เอ็กซ์ และลงทะเบียนสำเร็จเนี่ยก็รับไปเลยกระป๋องน้ำดื่มของ เอส เอ็กซ์ ค่ะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ และต่อที่สองค่ะ การเช็คอินของเราลุ้นรับรางวัลใหญ่ Samsung Galaxy Watch หก ได้ด้วยนะคะ ส่วนของรางวัลจากการสะสมแต้มก็เป็นไปตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ หากใครที่สนใจอยากจะนำขวดไปแลกเป็นแต้มแบบนี้นะคะ งานนี้ไม่ได้จัดขึ้นแค่วันเดียวเท่านั้น แต่ยังจัดยาวๆไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนี้เลยค่ะ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ไปกันเยอะๆนะคะ ยิ่งไปบ่อยเนี่ยแต้มก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะ แน่นอนค่ะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ไม่ได้มีแค่โซน show off ของภาคเอกชนเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีอีกหลายโซนให้ได้ไปสนุกกัน เช่น โซนอาหารรักโลกจาก MasterChef Kids Zone ที่จะมีพิพิธภัณฑ์แมลงให้เด็กๆได้ไปเล่นสนุกหาความรู้กัน โซนตลาดงานคราฟต์และอีกหลายโซนมากๆ ซึ่งต้องไปด้วยตัวเองค่ะถึงจะรู้ ดังนั้นมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับปลาเยอะๆนะคะ สามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมทั่วโลกได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ สปริงนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก